เอ่อ ขอน้ำอีกด้วยได้ไหมคะ ขอน้ำอีกด้วยได้ไหมคะ ทำไมไม่มีใครรับเราเลยนะ น้ำเสีย ทำให้ไม่สามารถเพาะปลูกหรือเลี้ยงสัตว์ได้ เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต ทั้งในน้ำและบริเวณใกล้เคียง ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวเสื่อมโทรม เป็นแหล่งแพร่เชื้อโรค ทำให้เกิดโรคระบาด และยังมีผลกระทบต่อการผลิตน้ำดื่มและน้ำใช้อีกด้วย อย่าเศร้าไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะช่วยเธอเอง นี่คือสไลเดอร์บำบัดน้ำ การบำบัดมีอยู่สามขั้นตอน ขั้นตอนแรก เราจะแยกทราย กรวด ของแข็งออกจากน้ำก่อน โดยจะใช้เครื่องแยก กระบวนการนี้กำจัดสารแขวนลอยออกไปได้ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ การบำบัดขั้นที่สอง ต่อจากขั้นแรก จะเป็นการบำบัดทางชีวภาพ โดยใช้สารอินทรีย์ไปกินสารอนินทรีย์ และก็ทำการฆ่าเชื้อโรคก่อนจะระบายสู่แหล่งน้ำ ในที่สุดเราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้ว เรียกว่าการบำบัดน้ำขั้นสูง เป็นการกำจัดสารอาหาร สี สารแขวนลอย ที่ตกตะกอนยาก ปรับปรุงคุณภาพน้ำให้สามารถนำมาใช้ใหม่ได้ เย้ ในที่สุดเราก็ใสสะอาดแล้ว เพื่อให้เรามีน้ำสะอาดใช้กันต่อไป เรามีวิธีอนุรักษ์น้ำง่ายๆมาบอก การอนุรักษ์น้ำ หนึ่ง การปลูกป่า เพื่อป้องกันปัญหาการพังทลายของดิน เพื่อป้องกันปัญหาการขาดแคลนน้ำ เพื่อป้องกันปัญหาการเกิดน้ำท่วม สอง ช่วยกันรักษาความสะอาดของแหล่งน้ำ ไม่ทิ้งขยะลงในน้ำ และไม่เทน้ำเสียลงในแหล่งน้ำ สาม การกักเก็บน้ำไว้ใช้ เป็นการวางแผนเผื่อน้ำไว้ใช้ในอนาคต สี่ การใช้น้ำอย่างประหยัด ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ขณะล้างจาน แปรงฟัน หรือว่าล้างรถ ใช้ฝักบัวแทนขันในการอาบน้ำ เปลี่ยนจากการกดชักโครกเป็นการตักราดแทน ตรวจสอบอุปกรณ์ประปาว่าพบจุดชำรุดที่ใดหรือไม่ ถ้าเราทุกคนช่วยกัน เพียงเท่านี้ลูกหลานของเราก็จะมีน้ำใช้ตลอดไป และยังสามารถพัฒนาวงการอุตสาหกรรม ควบคู่กับการอนุรักษ์น้ำได้อย่างยั่งยืน